รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้วครับ ช่อง 3 แจกรถทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาสบายๆแบบนี้ และนี่คือเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ SUV ที่เป็นคุณ New Mitsubishi Triton Athlete เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ที่สุดแห่งยนตรกรรมเหนือระดับ พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ เมื่อวานเดินทางมาถึงข้อสุดท้ายกับข้อตัดสินชะตา ทีมผู้ท้าชิงต้องรีบทำคะแนน เพราะตอนนี้เสียเปรียบทีมแชมป์อยู่ งานนี้บอกเลยว่าใครจะอยู่ใครจะไป เดี๋ยวรู้กันค่ะ
สำนักพิมพ์ใดคุณผู้ชมเล่นไปด้วยนะฮะ มีมานานกว่ากัน วิบูลย์กิจเจอกับ อะไร นานมีบุ๊กครับ โอ้โห
โอ้นานมีนานมาก
ดูชื่อสิคะ
ใช่นาน
นานมีเนี่ยนานมาก
นาน มันนานไง
แต่
นาน
นะ
นานกว่าวิบูลย์กิจหรือเปล่า
นานมาก
ไม่หรอกวิบูลย์ก่อน
ครับ
ๆนานนาน
โอเค
เพราะว่านานมาก
นานมาก
ดูชื่อสำนัก
หรือจะชื่อนานมี
นานนานนาน
มันจึงนานมาก
ใช่
คือให้ถามว่าอะไรนานกว่ากัน เปิดภาพมาเห็นคำว่านานจอยเอาเลย
นาน
นาน
แปลว่ามันนาน
นานมีมุกเนี่ย
นานมีบุ๊ก
ภาคภูมิใจในตัวคุณมากเลยฮะโอเค ขอให้ใช่เถอะฮะ
ใช่เหอะนะ
เพราะว่าเป็นวิธีการวิเคราะห์ที่งี่เง่ามากขอให้ใช่เถอะครับ นานมีบุ๊กถ้าใช่คุณยังอยู่ในเกมถ้าไม่ใช่คุณป้องกันแชมป์เลยนะฮะ
นาน นาน
แน่นอนผิด
มันทำไมบอย
ผิด
จอย
มันต้องถูกสินะ
ผิด มันผิด
อันยังไง
มันถูก
มันผิด
มัน
ผิด
ใช่ไหม
ผิดผิด
มันผิด วิบูลย์กิจนานกว่านะฮะเพราะนั้นพี่เอ็กกับพี่เอ็กป้องกันแชมป์หนึ่งสมัยสำเร็จ
เอาเราแพ้
โอ้โห แชมป์นะครับรักษาแชมป์เอาไว้ได้นะครับรับคูปองเติมน้ำมัน 2,000 บาทจากสถานีบริการน้ำมัน PT และบัตรสมาชิกแม็กการ์ดระดับ VIP ครับส่วนลดในการเติมน้ำมันลิตรละ50 สตางค์และส่วนลด 50% เมื่อซื้อเครื่องดื่มจากร้านกาแฟพันธ์ไทยมอบให้เลยนะคร
ขอบัคุณครับขอบคุณครับ
บ
ขอแบ่งบัตรน้ำมันได้ไหมคะเขาแบ่ง
ดีใจด้วยนะครับ
และนั่นหมายความว่านะครับ
บัตร
cash card มูลค่า 14,000 บาทจาก King Power นะครับเป็นของคุณผู้ชมที่ชมใน Facebook Fanpage นะครับอ่ะ ตอนนี้เหลือภาพสุดท้ายอาย้ายเสียของบอยกับจอยฮะเรามาดูกัน
ครับผม
นานมีบุ๊กเจอกับ มติชนครับ
มติชนคิดว่ามติชนน่า
มติชน มติ
มติ
จะนาน
ชน
ชนมาก่อนครับ
กว่า
ไม่ชน
ครับผม
โอเค
แล้วทำไมไม่สลับกันเป็นข้อที่แล้วฮะ
ก็เมื่อกี้เธอไปเล่นของไง
ก็ ใครสลับเมื่อกี้เนี่ยใครเล่นของอ่ะ
ยอมแพ้ก็ได้วะ
โอเค
ก่อนจะมีสื่ออิเล็กทรอนิกส์แบบทุกวันนี้ เราก็ต้องเคยเสพเนื้อหาผ่านหนังสือกันมาแล้วทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นหนังสือการ์ตูน หนังสือนิยาย รวมทั้งนิตยสารต่างๆ ก็ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ที่มีชื่อเสียง และเป็นที่จดจำมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ เริ่มโดยสำนักพิมพ์หนังสือการ์ตูนชื่อดังอย่างวิบูลย์กิจที่ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2494 เพื่อดำเนินกิจการด้านการพิมพ์ ก่อนจะขยับขยายไปสู่การผลิตหนังสือ นิตยสาร ตลอดจนสิ่งพิมพ์ต่างๆ จนปัจจุบันเป็นหนึ่งในผู้ผลิตหนังสือการ์ตูนชั้นนำค่ะ อีก 4 ปีถัดมาตำนานหนังสือขายหัวเราะก็ถือกำเนิดขึ้นโดยคุณบรรลืออุตสาหกิจ ที่เล็งเห็นโอกาสขยายธุรกิจ จึงได้ทดลองจัดพิมพ์และจำหน่ายหนังสือภายใต้ชื่อสำนักพิมพ์บรรลือสาร โดยช่วงแรกผลิตนวนิยาย หนังสือเพลงลูกทุ่ง ลูกกรุง ตลอดจนหนังสือการ์ตูน ซึ่งมีหนูจ๋าและเบบี้เป็นหัวหอกที่ทำให้แจ้งเกิดได้สำเร็จนั่นเองค่ะ 19 ปีต่อมาสำนักพิมพ์แสงดาวก็เปิดดำเนินธุรกิจประเภทผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายหนังสือหลายรูปแบบ ทั้งความรู้ทั่วไป นวนิยาย และสารคดีค่ะ ตามมาด้วยสำนักพิมพ์นิตยสารชั้นนำของไทยอย่างอมรินทร์ที่มีมานานกว่า 40 ปี โดยนายชูเกียรติอุทกพันธ์ได้ก่อตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัด วารสารบ้านและสวนขึ้นเมื่อปี 2519 เพื่อผลิตนิตยสารเกี่ยวกับบ้านและที่อยู่อาศัย ต่อมาในปี 2520 ได้จัดตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัดอมรินทร์การพิมพ์ เพื่อรองรับการพิมพ์วารสารบ้านและสวนค่ะ มาถึงสำนักพิมพ์มติชนที่ก่อตั้งเมื่อวันที่ 18 มกราคม 2521 เพื่อประกอบธุรกิจการพิมพ์หนังสือพิมพ์ นิตยสาร และหนังสือเฉพาะกิจต่างๆ และรับจ้างโฆษณามาจนถึงปัจจุบันค่ะ และในปี 2535 จากความมุ่งมั่นของสุวจีจงสถิตวัฒนา ผู้หญิงนักทำงานคนหนึ่งที่มีใจรักในหนังสือ จึงได้ก่อตั้งบริษัทนานมีบุ๊กนี้ขึ้น เริ่มต้นจากการผลิตหนังสือแปลแนวความรู้ และขยายตัวจนครอบคลุมหนังสือที่ตอบสนองหลากหลายรสนิยมสำหรับคนทุกเพศทุกวัย โดยขยายออกเป็นสำนักพิมพ์ย่อยอีก 7 สำนักพิมพ์อีกด้วยละค่ะ
ขอให้ได้รถนะพี่นะ
จอยผมบอกเลยว่าคุณจะต้องกลับมาแก้มือเป็นครั้งที่
ขอบคุณครับ
ต้องมาค่ะแต่ว่าต้องไม่มากับพี่บอย
3 ต้องมา โอเค
เพราะว่าช่วยอะไรไม่ได้
เพราะนั้นอ่ะบอยกับจอยฮะตอนนี้เขาจะไปเลือกรถเลือกกุญแจละส่งมอบความปรารถนาดีครับ
เราเล่นเราเล่น ขอให้โชคดีพี่ขอให้
ครับผม
เปิดออกในดอกแรกเลย
ใช่
โอ้ยขอบคุณมาก
ถ้าไม่มีตุ๊กตาหน้ารถก็โทรหาบอยได้เดี๋ยวบอยมานั่งให้นะครับ
แต่นั่งนี่คือนั่งฝากระโปรงเลยนะนั่งข้างนอกให้เลย
เป็นแม่ย่านาง เอาเป็นแม่ย่านางรถเหรอ
ศักดิ์สิทธิ์เลยโอเค
นั่งเป็นแม่ย่านางอย่างนี้เลยนะครับ
โอเคขอบคุณที่มาร่วมสนุกนะฮะผมรอรอบ 3ของคุณอยู่นะฮะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ รอมาเหมือนกันค่ะ
บอยกับจอ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่เอ็กซ์ด้วยนะครับพี่ของเอ็กซ์คร
ย
ไปกลับบ้าน
ับ
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
และตอนนี้เวลาสำคัญของพี่ 2X มาถึงแล้วล่ะครับเอาล่ะ
ครับ
ในฐานะที่คุณป้องกันแชมป์สมัยแรกสำเร็จ เริ่มต้นเราจะมาดูซิว่าพี่ 2X ชอบรถยนต์มิตซูบิชิรุ่นไหน step แรกครับ City Car เรามี Mitsubishi Attrage กับ Mitsubishi Mirage ตัดสินใจเลยครับปรึกษากันสิครับคุณชอบรุ่นไหน
ร่างใหญ่ๆอย่างเราก็ต้อง นี่แหละ
มิลาสนะครับเอาละมิตซูบิชิมิลาสครับเป็นรถที่พี่ 2X ตัดสินใจเอาไว้นะฮะ
ครับผม
และทีนี้กุญแจของมิตซูบิชิมิลาสอยู่ที่ไหนตัดสินใจให้ดีใน 5 ตำแหน่งดังต่อไปนี้เริ่มต้นจากเทสโก้โลตัสผลิตภัณฑ์ไมโลน้ำดื่มสปริงเกิลกาแฟเขาช่องและเครื่องปรับอากาศไดกินอินเวอร์เตอร์เอาตำแหน่งมาก่อน
เอาตำแหน่งน้อง
ตำแหน่งของ
อ๋อ
ผู้สนับสนุนนะฮะ
เป็นซะอย่างเงี้ย
เราเป็นซะอย่างนี้
แล้วก็ต้องดูแววตาเลยว่า
ช่วงนี้สำคัญมีสมาธิกันนิดนึง ครับ
ผมให้พี่เลือกป้ายผมให้พี่เลือกป้าย
เหรอ
ผมเลือกกุญแจ
เอาตำแหน่งมาก่อน แน่
ไม่ใช่เหรอ
เลือกป้ายเลือก
ฮะ
ตัวเอาเรื่องไป
ป้ายอาจารย์
ครับผม
ผมเอาเขาช่องแล้วกัน
เอาละฮะกาแฟเขาช่องนะครับมีกุญแจหมายเลข1หมายเลข2และหมายเลข3ดอกไหนดีครับ
หมายเลข3ครับ
หมายเลข3มาเลยครับกุญแจหมายเลข3จากกาแฟเขาช่องทีนี้ ผมจะแจ้งสิทธิ์ให้พี่ 2X ได้ทราบ
ครับผม
ถ้าเกิดพี่ 2X มั่นใจว่านี่คือกุญแจที่ใช่ ขอสตาร์ทเลย ถ้าสตาร์ทได้ยินเสียงเครื่องยนต์ยุ่มขึ้นมาเลยรถยนต์มิตซูบิชิมิราจคันนี้เป็นของคุณทันทีเราแจกมา5คันแล้วนะฮะ แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่แน่ใจหรือคุณยังอยากสนุกอยู่คุณสามารถเก็บเอาไว้ก่อนและป้องกันแชมป์ครั้งที่2ได้คุณได้เลือกกุญแจอีกโอกาสในการลุ้นก็จะมากขึ้น เอายังไงดีฮะจะสตาร์ทเลยหรือจะเก็บเอาไว้ก่อนแต่ถ้าสตาร์ทแล้วไม่ใช่กลับบ้านทันทีเช่นกันทิ้งตำแหน่งแชมป์ไว้เว้นว่างลงเอายังไงครับพี่ 2X
ช่วงนี้ ดวงเราดีปีใหม่ น่าจะได้เป็นของขวัญ
ครับ
รีบกลับ
รีบกลับด้วย
สตาร์ทเลยครับ
สตาร์ทเลยครับ
ตัดสินใจว่า
สตาร์ทเลยครับ
สตาร์ทเลยนะครับไปที่มิตซูบิชิมิราจเลยครับเชิญครับ โอ
บาย
้
โอ้ย
เชิญครับเชิญครับ
เข้าเลยนะครับขึ้นเลยนะครับ
เชิญฮะ
อ่ะเอ็กขับเลยนะ เฮ้ย
โอเค
บาย
มาเลยครับนี่คือกุญแจ
ตาตรงนี้
คอยบอกใช่ปะ
หมายเลข3 ที่คุณเลือกเอาไว้ก่อนจะเริ่มสตาร์ทเนี่ยเป็นยังไงคุณตัวใหญ่ทั้งคู่นะแต่อยู่ในรถมิตซูบิชิดูสบายนะ
สบายครับสบายผมเคยนั่งมาแล้วข้างในโออามาก
สบายครับ โอเคนั่งดี
โอเค
เอาแล้วทำไมแม่มาด้วยอะฮะ
ไม่เกี่ยวฮะเขาก็ไปแล้วฮะ
อ๋อเหรอครับ
มั่นใจไหมว่านี่คือกุญแจดอกที่ใช่
ชัวร์
ก็เลือกแล้วต้องมั่นใจครับ
ครับ
เอาแล้วนะครับเพราะนั้นเริ่มต้นเอาวางไว้ข้างตัวเลยครับ
ถือไว้ก่อน
ทีนี้พี่เอ็กซ์นะฮะเท้าขวาเหยียบเบรกครับ
อ่ะ
แม่เราไม่เกี่ยวผู้โดยสารไม่ต้องช่วยเหยียบ
เอ็กซ์ถึงกันจะตกใจ
เอ็กเหมือนกัน
เราลุ้นกุญแจไปทีนี้เอานิ้วรอเลยฮะรอผมนับ1 2 3นะฮะ ผมนับ1 2 3แล้วกดถ้าเครื่องยนต์ติดชึ่งมิตซูบิชิมิราจคันนี้เป็นของพี่ 2X ทันที พร้อมนะฮะขอให้โชคดีนะฮะ บีบแต่3ทีก่อนไหมฮะ บีบแต่3ที เอาล่ะผมจะนับ 1
ชัวร์ เล่นของ
ผมนับ2และผมนับ3สตาร์ทฮะ
เงียบ
ไม่ใช่
เงียบ
คุณเลือกกุญแจไม่ถูกฮะ
ไม่เป็นไรครับ
ครับ
แต่ว่าเราต้องตามหาให้เจอว่ากุญแจที่ถูกต้องอยู่ที่ไหนเป็นการยืนยันว่าเรามีกุญแจที่ถูกต้องจริง
ครับ
ครับผม
เอาละเอาตำแหน่งมาเลยฮะ
โลตัส
เทสโก้โลตัสใช่แล้วฮะว่าแต่หมายเลข1หรือ2หรือ3ฮะ
พี่เลือกมา
1
โลตัส1ถูกต้องเลยครับมาเลยครับ
โอ้
เทสโก้โลตัสหมายเลข1คือกุญแจที่ถูกต้องฮะมาเอาอันเก่าเก็บก่อนนะครับ
นี่ไง
นี่คือนะฮะนี่กุญแจที่ถูกต้องอยู่ในนี้นะครับเอาละเพราะนั้น เหยียบเบรกครับ สตาร์ทเลยครับ นี่เลยฮะ
นี่ไง
ว่าจะอยู่แล้วเจีย
<laughs> พูดอย่างนี้ทุกที ในฐานะที่เป็นแชมป์หนึ่งสมัยอยากจะบอกอะไรกับผู้แข่งขันทีมต่อไปถ้าจะเข้ามาเล่นเกมนี้ต้อง
มือไวใจนิ่ง
โอเค มือไวใจนิ่งแล้วก็พร้อมซิ่งไปกับรถมิตซูบิชิเลยนะฮะ
ถูกต้องครับ
โอเคขอบคุณที่มาร่วมสนุกนะครับพี่ 2X ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และหลังจากที่แชมป์หนึ่งสมัยนั่นก็คือพี่ 2X ของเราตัดสินใจสตาร์ทรถและพบว่าเลือกกุญแจผิดดอกนั่นก็ทำให้ตำแหน่งแชมป์ในเกมแจกรถเว้นว่างลงแบบนี้แหละครับเราจึงต้องการ แชมป์ทีมใหม่และตอนนี้ผู้แข่งขันทั้งสองทีมก็พร้อมแล้วครับเชิญเลย ว้าว โอ้โห
สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสี่สาวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนึกไม่ออกเลยฮะว่าจะมีการแข่งขันไหนที่ทำให้ทั้งสองทีมที่มีความแตกต่างกันขนาดนี้สามารถร่วมสนุกกันได้ต้อนรับกันกันเลยน้องเซนเตอร์กับน้องพลาวนะครับแล้วก็ฝั่งนี้เป็นแบบสวยแบบมีมงนะฮะน้องร็อกกับน้องตาล
สวัสดีค่ะ มงลง
โอเคนี้ต้องให้เกียรติมงกันนิดนึงนะฮะอ่ะร็อกกับตาลแนะนำตัวหน่อยฮะจากมงจากสายสะพายบอกรุ่นปีเวทีประกวดของคุณเลยฮะ
ค่ะได้ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ร็อกนะคะ ขวัญลดา รุ่งโรจน์อัมพาค่ะ มิสทิฟฟานี่ 2020 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ตาลอภัสราหมื่นน้อย รองอันดับ1 Miss Tiffany 2020 ค่ะ
โอเคแสดงว่าเนี่ยคุณประกวดเวทีเดียวกันปีเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
จังหวะประกาศมงลงนี้คุณก็เป็นสองคนที่ยืนจับมือกัน
ใช่จับมือ
ใช่ค่ะจับ
ใช่ไหมฮะ
กันแบบนี้เลยค่ะ
มืออย่างนี้นะคะ
โอ้โห เอาละวันนี้มาร่วมสนุกกันอ่ะอันนี้แบบสวยแบบมีมง โตไปขอให้ได้มงเหมือนกันนะฮะเซนเตอร์กับพลาวตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ครับน้องพลาว
เป็นนักเรียนปกติเลยค่ะ
เป็นนักเรียนปกติเลย
อยู่ม .6 เลยค่ะ
อยู่ม.6 ปกติเลยนะฮะ
แค่นี้เลยค่ะ
เซนเตอร์ละฮะ
ตอนนี้ก็มี stream เกมอยู่ช่อง Twitch เซนเทพซ่าค่ะ CENLNWZA ค่ะ
สายเกมนะฮะเข้าไปดูใน channel ใน Twitch ได้เอาชัดๆอีกทีเซนเตอร์จะได้ติดตามกัน
เซนเทพซ่าค่ะ
เซนเทพซ่า
CENLNWZA ค่ะ
โอเค
ไว้ชวนหนูเล่นได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะ คุณผู้ชมมองมาที่2ทีมนี้พบว่าแหมไม่น่ามาเจอกันได้แต่เกมของเรานะฮะไม่เกี่ยงรุ่นเกี่ยงวัยอะไรทั้งนั้นนะฮะใช้ความไวกับความโชคดีนิดหน่อย
ค่ะ
ผมบอกเลยว่าตอนนี้ทีมแชมป์ของเรายังเว้นว่างใครก็ตามที่เป็นแชมป์นะผมมีของรางวัลพิเศษเหมาะกับคุณทั้ง4คนเลยนะฮะวิงคลินิกคลินิกดูแลผิวพรรณความงามรูปร่างสัดส่วนและเวชศาสตร์ชะลอวัยตั้งอยู่ที่ CDC เลียบทางด่วนรามอินทรานะฮะมอบ gift voucher มูลค่า 10,000 บาทให้เลยนะครับ
ไปต่อเข่ากัน
อะไรนะจะไปทำอะไรนะ
ต่อเข่า
ไปต่อเข่า เดี๋ยวคุณยังเด็กอยู่เดี๋ยวโตไปเดี๋ยวก็สวยแล้วเขาโอเค มั่นใจนะฮะพราวกับเซนเตอร์
ครับผม
มีอะไรอยากจะบอกรุ่นพี่หน่อยไหมฮะก่อนจะเริ่มเกม
หนูขอ warm ดีกว่า
warm ยังไงฮะ
เรียกพลัง
เรียกพลัง คุณจะทำอะไรฮะคุณบอก
เราไม่เกมเมอร์ค่ะ
ผมไม่แน่ใจว่าดูเหมือนไม่สบายมากกว่าพราวเดี๋ยวนะ
ให้เป็นโรงพยาบาลดีกว่าไม่น่าคลินิกแล้ว
เพื่อนคุณยังดูตกใจว่าเพื่อนกูเป็นอะไรพราวต้องมี warm อะไรไหมๆอยู่เฉยๆนะโอเคทีมรุ่นพี่ล็อกกับตาลจะต้องมีการแร่อะไรอย่างนี้ไหม
อยู่เฉย
ไม่ค่ะไม่มี
ไม่มีค่ะ
แล้วก่อนจะทำการสำคัญเลยพวกคุณจะต้องมีการแบบ เตรียมตัวอะไรยังไงไหม
มูเหรอคะ
มีไหม
มีค่ะก่อนเดินออกมาแล้วค่ะ
ใช่ค่ะก็คือ
เรียบร้อย
วันนี้มาในคอนเซปต์แบบสวย 20 ดวง 80 ค่ะ
เยี่ยมไปเลยโอเคเพราะฉะนั้นทั้งสองทีมพร้อมแล้วนะฮะผมย้ำกติกาอีกทีเราแข่งกัน3ข้อใครชนะ2ข้อเป็นแชมป์ทันทีใน1ข้อมี3แต้มย่อยได้3แต้มได้ข้อนั้นไป ใครชนะข้อแรกก่อนถือว่าได้เปรียบกดดันคู่ต่อสู้ทันทีนะครับคำถามข้อที่1ครับ6ตัวเลือกมาเลยครับ แล้วพราวกับเซนเตอร์จะได้สลับคู่แรกก่อน
เลือกเลย
1 2 ค่ะ
1กับ2จัดมาโบโบ ทีนี้ร็อกกับตาลได้สลับ1คู่เหมือนกันครับ
6 กับ 4ค่ะ
6กับ4จัดมาโบโบ เกมของเราค่อยเป็นค่อยไปนะฮะก่อนจะถามคำถามเราจะบอกแนวทางให้พวกคุณได้ตัดสินใจกันก่อนโบโบขอแนวทางคำถามข้อแรกครับแนวทางเป็นไง อันนี้ไม่น่ายาก เป็นลำดับของวันสำคัญของประเทศไทยนี่แหละครับ คำถามครับ ในปี 2563 นะฮะ วันสำคัญวันไหนมาก่อนกัน นับของปีนี้นะฮะเพราะว่าปีนี้ค่อนข้างมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของวันสำคัญนะครับระหว่าง วันพืชมงคลนะครับตอบวันที่มาก่อนนะครับวันพืชมงคลเจอครับวันวิสาขบูชาครับเอาต่อโอ้โหตอนนี้เซ็นเตอร์ของเราได้ตอบก่อนฮะ โอ้โหยังไงเลือกวันพืชมงคลยังไงเซ็นเตอร์พราว
มันดูจะเป็นครึ่งปีแรก
ทำไมถึงตัดสินใจคิดว่าวันพืชมงคลมาก่อนวิสาขบูชา
โอ้ตายแล้ว
หนูว่าน่าจะมิถุนามั้งคะใช่หรือเปล่า
เห็นได้ชัดว่าแกสองคนมั่ว ขอให้ใช่แล้วกัน
speed และดวงค่ะ
ตอบไวแล้วต้องชัวร์ด้วยนะฮะถ้ามั่วโยนแต้มให้ล็อกกระตาทันทีเลยนะฮะ
มั่วแน่นอนค่ะ
เอางี้ล็อกกระตานถ้าเกิดคุณกดก่อนคุณตอบอะไร
วิสาขบูชาค่ะ
อ้าวสบายละเพราะฉะนั้นวันพืชมงคลเป็นคำตอบที่ทำไมเอาเซนเตอร์มาทำไมมันเป็นคำตอบที่ทำไม มันผิดฮะ ไวและต้องชัวร์ถ้ามั่วโอนแต้มให้อีกฝั่งทันทีนะครับล็อกกระตานมี1แต้มก่อนเลยนะฮะขายได้3แต้มก่อนได้ข้อนั้นไปครับไปต่อเลยนะฮะวันวิสาขบูชาตั้งใจให้ดีนะครับมือใกล้ปุ่มไว้เลยนะฮะ วิสาขบูชาเจอครับ สงกรานต์ครับเอาละตอนนี้ เซ็นเตอร์กับพราว ยังได้ตอบก่อนเซ็นเตอร์เดี๋ยวก็ร้องว่าเฮ้ยเลยฮะร้องเฮ้ย สงกรานต์แน่นอนเมษา 13 14 15 เมษาแต่วิสาขบูชานี่มาตอนไหนมั่นใจหรือเปล่า
ครับผมใช่ ใช่
ไม่มั่นใจนะฮะแต่ต้องใช่นะฮะถ้าไม่ใช่โยนแต้มอีกแล้วนะฮะ
มันใช่แล้วใช่ค่ะ
สงกรานต์เป็นคำตอบที่ทำไม
ถูก
เปล่าทำไมเซ็นเตอร์มาทำไมเป็นคำตอบที่ทำไมมันถูกต้องครับผมโอเค ตอนนี้ทั้งสองทีมมีอย่างละ1แต้มนะฮะไปกันต่อเลยนะครับวันไหนมาก่อนในปี 2563 นะครับสงกรานต์13 14 15 เมษาแน่นอนแปลว่าภาพต่อไปนี่สำคัญมากเลยนะฮะ สงกรานต์เจอกับวัน ออกพรรษาเอาแล้วตอนนี้
อันนู้นเหรอ
โคตรไว
เราได้ตอบก่อนฮะ โอ้โหเซ็นเตอร์กับพราวนี่
กูเห็นมึงจะกดอันนี้
ได้ความเน้นความไวนะฮะ สงกรานต์มั่นใจไหม
ครับผม
ครับผมเลยนะครับมั่นใจนะ
ครับ 100% เลยค่ะครับ
100% เลยนะฮะใช่ไหมสงกรานต์มาก่อนใช่ไหมแล้วมัน
ใช่ถูกแล้ว
เป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกถูก
มัน ยังไง
ถูก
มัน
ถูก
ถูกต้องครับผม ตอนนี้นะฮะพราวกับเซ็นเตอร์ต้องการ1แต้มนะฮะเพื่อขึ้นนำข้อ1นะฮะล็อกกับตาลนะฮะระวังนะฮะเด็กมันว่องไวนะฮะ
ไวค่ะ
เด็กมันไวเด็กมันไวแต่ไวแล้วต้องชัวร์ด้วยนะฮะโอเค
กระดูกยังดีค่ะ
วันออกพรรษาครับ เจอกับวัน ปิยมหาราชครับโอเค เอาละ ปิยมหาราชนี่ทราบกันดีตุลาคม แปลว่าออกพรรษานี่ไม่ต้องลุ้นเลยใช่ไหมข้อนี้มาก่อนแน่นอน
มาก่อนค่ะ
ไม่ต้องลุ้นเลยนะฮะ ถูกต้องครับผม แง่แง่ นั่นก็แปลว่าตอนนี้นะฮะ ทั้งสองทีมมีอย่างละ2แต้ม และทั้งสองทีมต้องการแต้มนี้เพื่อขึ้นนำ 1-0 เลยนะฮะ มือใกล้ปุ่มไว้เลยนะฮะมือใกล้ไว้เลยนะฮะ วันปิยมหาราชนี่รู้กันอยู่แล้วว่าตุลาคม เจอครับวัน มาฆบูชาครับโอเค ไม่ต้องลุ้นเลยใช่ไหมฮะวันเพ็ญเดือน3ฮะนั่นมาก่อนอยู่แล้วเพราะนั้นถูกต้องครับผมโอเค ในข้อแรกนะครับพราวกับเซ็นเตอร์นำไปก่อน1คะแนน
ในแต่ละปีประเทศไทยมีวันสำคัญมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ หรือวันสำคัญทางประเพณี และประวัติศาสตร์ของไทย หากย้อนไปตั้งแต่ต้นปี 2563 วันที่มาก่อนคือวันสำคัญทางศาสนาอย่างวันมาฆบูชา ที่ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์เป็นครั้งแรก และเป็นวันที่มีพระสงฆ์จำนวน 1,250 รูป มาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ซึ่งในปี 2563 นี้ก็ตรงกับวันที่ 8 กุมภาพันธ์ค่ะ ถัดมากับเทศกาลปีใหม่ของคนไทยอย่างวันสงกรานต์ที่ตรงกับวันที่ 13 เมษายนของทุกปี นับเป็นวันที่ใครหลายคนรอคอย เพราะจะได้ออกไปสนุกสนานกับการเล่นน้ำคลายร้อน แต่ในปี 2563 นับเป็นปีแรกของประวัติศาสตร์ที่ไม่มีการจัดงานสงกรานต์ขึ้น เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 นั่นเองค่ะ ต่อด้วยอีกวันสำคัญทางศาสนาอย่างวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ศาสดาของศาสนาพุทธ โดยตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เท่ากับวันที่ 6 พฤษภาคมนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งวันสำคัญในเดือนพฤษภาคม คือวันพืชมงคล ที่ตรงกับวันที่ 11 พฤษภาคม โดยกำหนดให้มีพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ เพื่อเสริมสร้างขวัญและกำลังใจแก่เกษตรกรของชาติ และเพื่อเป็นการระลึกถึงความสำคัญของเกษตรกรที่มีต่อเศรษฐกิจไทยค่ะ ไปต่อกับวันพระใหญ่อย่างวันออกพรรษาที่ตรงกับวันที่ 15 ค่ำเดือน 11 ถือเป็นวันแห่งการสิ้นสุดระยะการจำพรรษา หรือการออกจากการประจำวัดตลอด 3 เดือนของพระภิกษุสงฆ์ซึ่งในปีนี้ก็ตรงกับวันที่ 2 ตุลาคมค่ะ ปิดท้ายด้วยวันสำคัญของราชวงศ์ไทยอย่างวันปิยมหาราช ที่ตรงกับวันที่ 23 ตุลาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 จัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนั่นเองค่ะ
เพราะนั้นร็อก กับตาลข้อ 2 คุณแพ้ไม่ได้แล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วแข่งกัน 3 ข้อใครได้ 2 ข้อก่อนเป็นแชมป์ทันที ส่วนเซนเตอร์กับพราวอย่าประมาทนะฮะ ถ้าเขาตีเสมอได้ต้องลุ้นกันข้อ 3 นะครับ ไปต่อคำถามข้อที่ 2 ครับ ผมตัวเลือกมาเลยครับ และตอนนี้ร็อกกับตาลจะได้สลับคู่แรกก่อนครับ
2 กับ 4 ค่ะ
2 กับ 4 จัดมา ทีนี้เซนเตอร์กับพราวเอายังไง
4 2 ค่ะ
4 กับ 2 โอ้โห เด็กมันแทงสวนครับ หรือเรียกว่ากวนก็ได้ เด็กมันกวนครับ
เอาข้อศอกมา
เด็กมันแทงสวน โอเค โอ้ถ้าทำขนาดนี้ไม่ต้องยกมือไหว้ฮะ ถ้าแทงสวนขนาดนี้ไม่ต้องไปยกมือไหว้ เอาละตอนนี้เท่ากับ 1 2 3 4 5 6 เหมือนเดิมเลย และข้อนี้เซนเตอร์กับพราวจะได้แชมป์เลยหรือเปล่า หรือจะปล่อยยืดเยื้อไปข้อ 3 นะฮะ ตั้งใจให้ดี ส่วนร็อกกับตาลยื้อไว้ให้ได้นะครับ ขอแนวคำถามหน่อยครับโบโบ เรากำลังจะพูดถึงบริษัทขนส่ง Delivery Rider ที่เราใช้บริการกันอยู่ และลำดับการก่อตั้งของเขา คำถามครับ ถามง่ายๆเลยครับ บริษัทขนส่งเจ้าใดก่อตั้งก่อน
เอาละสิ ตอนนี้ทีมคุณเซนเตอร์และคุณพราวทำคะแนนขึ้นนำไปก่อน แบบนี้อีกฝ่ายจะยอมได้หรือไม่ ติดตามต่อพรุ่งนี้ค่ะ
GOBANANAS.